แตงโมนะ ก้านมันเหี่ยวละ ค่อยผ่าดูมันจะแดงไหม
โอ้ สีก็แดงสดน่าทานจริงๆเลยนะคะ ถึงจะลูกเล็กๆนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมาผ่ากันเลยดีกว่านะคะนี่เอามาผ่าลองทานกันดูนะคะ
แตงโมหน้าบ้านนะครับแดงแป๊ดเลย
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ
ใหญ่จัง
อืม
เอามือเนี่ย
นะคะ นี่นะคะ
แดงแป๊ดเลยเนี่ย
ก็แม่ขวัญก็เป็นคนผ่าให้นะคะ นี่
โอ้
เนื้อเขาแดงมากเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวว่าขวัญก็
น่ากินมาก
นะคะ เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ นี่ ลองชิมกันเลยแหละ
แตงโมบ้านฉัน
อืม นี่นะคะ
ลองกินที่
อืม นะคะ หวานทีเดียวเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ
หวานไหม
เดี๋ยวให้พ่อโจเอาไปให้นะคะ คนข้างนอกเขาลองชิมกันดูนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ
อืม
แตงโมลูกจิ๋วของแม่ขวัญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ แล้วกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะคะ ก็ นะคะ วันนั้นที่ทำเป็น YouTube Short ให้เพื่อนๆชมกันนะคะ วันนั้นนะคะ ก็คือลูกนี้นี่เองนะคะ ที่บอกว่าอยู่หน้าบ้านนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็ นะคะ <laughs> ลูกเล็กแต่อร่อยนะคะ เพื่อนๆค่ะ อร่อยมาก หวานอร่อยนะคะทุกคนก็ชมกันนะคะ
แตงโม แตงโมหน้าบ้าน
นี่นะคะเดี๋ยวจะให้น้องจันผาด้วยนะคะ น้องจันผาก็ชอบทานนะคะ
หวานเนอะ
สำหรับแตงโมนี่ค่ะ น้องจันผาชอบทานมากนะคะ แต่ก็ จะเป็นชอบทานเม็ดเป็นซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นไงจันผาอร่อยไหมลูกนะจันผาก็จะบอกว่าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel ด้วยนะครับ นะครับ อืม วันนี้ลาไปกับจันผานะคะ น้องจันผานก แก้วกินชีคคอนัวชอบกินแตงโมนะคะ สวัสดีค่ะ